เฮ้วันนี้นะ ไอพามูจะพาไปไหนกันนะครับ เดี๋ยวติดตามชมดีๆเลย เพราะว่าถ้าใครที่ชมคลิปนี้บอกเลยว่า special พิเศษมากๆ ไม่ว่าจะเป็นการมูที่ไหนไหว้อะไร อย่าลืมติดตามนะครับ กับเพจไอพามู ไปกันเลยดีกว่า
และนี่แหละครับคือการที่เราข้ามเรือมาที่สี่พระยานะฮะซึ่งตอนนี้เนี่ยอยากบอกมากเลยว่าเราจะพาไปไหว้นะฮะท่านจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่และผู้มั่งคั่งร่ำรวยมากๆคือศาลเจ้าโรงเกลือท่านจักรพรรดิฮ้อนหว่องกุงนะฮะซึ่งเราก็บอกเลยเราพาท่านทุกคนไปมูหาทรัพย์ใครที่มาที่นี่แล้วเนี่ยแล้วเข้าไปที่เอ่อตรงช่วงของถนนสตรีททุกคนจะพบกับสิ่งที่สวยงามในตลาดน้อยมากๆยังไงเดี๋ยวไปติดตามชมกันนะคะ
และแล้วนะครับผมก็ได้มาถึงท่าเรือสี่พระยานะครับพอขึ้นมาแล้วก็พบกับ The River เลยครับที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแล้วก็เป็นเหมือน Community Mall นะฮะเป็นห้างสรรพสินค้าในการที่เรียกได้ว่าเหมือนกับว่ามีอะไรที่เป็นขนส่งเป็นอะไรที่แบบมาจากจีนมาจากต่างประเทศก็จะรวมอยู่ที่นี่หมดเลยละครับก็สามารถจะขึ้นมาเชิญชมได้ พอเดินอีกมานิดนึงนะฮะก็จะพบกับป้ายที่เขียนว่า Road of Dragon นะฮะก็คือถนนมังกรนั่นเองล่ะครับทุกคน เดินทางอีกสักนิดก็ขอดื่มวิสอเดนะครับวิตามินซี สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อที่จะได้เดินไปแล้วก็สดชื่นไปนั่นเองครับ แล้วนี่แหละครับทุกคนตลาดน้อยที่ว่ากันนะครับที่มีทั้งสถานที่สวยงาม สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ไม่ว่าจะเป็นข้างหน้าเลยนะฮะก็คือโบสถ์กาลาวาที่ท่านเห็น พร้อมกับอนุสาวรีย์ดราก้อนนะฮะที่ทำได้อย่างเท่มากๆกลางตลาดน้อยเลยทีเดียว และเมื่อเดินเข้าไปถึงเนี่ยทุกคนที่เข้ามาที่นี่เนี่ยผ่านกรมเจ้าท่าเข้าไปแล้วในซอยของศาลเจ้าพ่อฮ้อนหว่องกุงนะฮะจะเป็น เรียกได้ว่าเป็นที่ถ่ายรูปเป็น street art อ่ะใครๆก็จะเรียกคำนี้แหละเป็นคำติดวลีเลยเฮ้ยถ่ายรูปที่ไหนสวยต้องไป street art นะฮะ อ่ะพอมาถึงตรงนี้อย่างที่ทุกคนเห็นเลยครับบรรยากาศเนี่ยมีวัยรุ่นเข้ามามากมายเลยเพราะว่าที่นี่เนี่ยมีความเป็นศิลปะความ art ต่างๆในตามกำแพงรูปภาพนะฮะก็จะมีของช่างศิลปินต่างๆที่เอามาประดับแล้วก็ทำอะนะฮะก็บอกเลยว่าไม่ควรพลาดเลยสำหรับสายมูด้วยแล้วก็อยากจะมาเป็นแบบว่านางแบบนายแบบนะฮะก็มาที่นี่แล้วไม่ผิดหวังจริงๆคุณจะได้ภาพสวยๆไปอัพ Instagram นะฮะแล้วก็อัพ Facebook อวดเพื่อนๆได้เลยนะครับ
สวัสดีครับลุงไทย
สวัสดีครับ
เอ่อลุงไทยดูแลที่นี่มากี่ปีแล้วครับ
สามสิบกว่าปีแล้วฮะ
โอ้สามสิบกว่าปีผมทราบว่าเจ้าพ่อฮ้อนหว่องกุงเนี่ยท่านเกิดเลิกในช่วงของเทพเจ้าโชคลาภ
ครับ ไม่ใช่ ที่นี่ฮ้อนหว่องกุงเขาเป็นกษัตริย์ปฐมกษัตริย์ต้นราชวงศ์ฮั่น
อืม ราชวงศ์ฮั่น
คราวนี้ที่นี่คืออ่าองค์ฮ้อนหว่องกุงนี่เป็นประธานของศาลเจ้านี้แต่ศาลเจ้านี้มีองค์ไฉสิงเอี้ยะ เทพเจ้าประทานพรอยู่ชั้นบนของป้อมข้างหน้าศาลเจ้านี้ อันนี้คือองค์ไฉสิงเอี้ยะ เทพเจ้าประทานพรอันนี้คือ ต้นราชวงศ์ฮั่น
อืมเรียกได้ว่าพระองค์เนี่ยทรงให้พรกับประชาชนมากมายและโดดเด่นทางการที่คนมาขอพรเยอะที่สุดคือพรอะไรครับ
ออกก็ขอ ลาภยศร่ำรวยเงินทองการเดินทางตำแหน่งอะไรเนี่ยนะครับ
แล้วมีคนบนบานแล้วต้องมาแก้ไหมครับ
ก็ ก็มาไหว้ขอกำลังใจ ก็ไม่ต้องบนเท่าไหร่ไม่ต้องบนหรอก
อืม เน้นว่าขอพรดีกว่าขอกำลังใจที่จะสู้ต่อไปในช่วงวิกฤตนี้ด้วยใช่ไหมครับ
ขอกำลังใจ ขอพรใช่ ใช่ ใช่เราอย่าไป อย่าไปบนบนบนแล้วมันเป็นการผูกมัดตัวเอง
อ๋อผูกมัดขอพรจะดีกว่า
แล้วไม่สบายใจขอพรถ้าดีถ้าได้ตามที่เราขอพรก็มาไหว้ท่าน
ขอบคุณท่านอืม
มาขอบคุณ ขอให้มาไหว้เป็นกำลังใจ
แล้วมีไหมครับ signature ของท่านเลยที่ว่าเอ๊ะเอาของอันนี้มาถวายแล้วท่านโปรดที่สุด
ก็ท่านก็ โดยทั่วๆไปแหละฮะ ท่านเป็นฮ่องเต้ท่านก็
รับเครื่องบรรณาการจากใจศรัทธาใช่ไหมครับ
รับ ใช่ได้ทุกอย่างนะฮะไปถึงไปถึงเหล้าถึงสุราเพราะว่าท่านเป็นฮ่องเต้ไงแต่ส่วนมากหลักๆที่ง่ายๆก็ผลไม้
อื ม ครับ ผลไม
ผล้ไม้
แล้วบทสวดของท่านเนี่ยคนไทยเนี่ยไม่ค่อยรู้เลยแต่อยากมาไหว้มีไหมครับบทพระนามอย่างไรมีไหมครับผม
อ๋อไม่ไม่ไม่มีไม่มีฮะก็มากล่าวเออมากล่าวกับท่านเลยกล่าวกับท่านเลย
ใช้ในการพูดเลย อื มทูลขอเลยใช่ไหมครับ
ใช่กล่าวกับท่านเลยว่า
อ่าอย่างนั้นถึงไวกว่า
ใช่
โอ
มัน้ไม่มันไม่ต้องมีคาถาอะไรหรอกครับ
ซึ่งเป็นความรู้ที่ดีมากๆเลยนะฮะคนไทยจากนี้ต้องรู้แน่นอนเวลาว่าเข้าไปที่สถานจีนหรือที่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่มีเทพพระโพธิสัตว์อยู่ขอแบบนี้นั่นเองถูกต้องใช่ไหมครับ
ขอให้ ขอให้เป็นกำลังใจ
อ๋อขอให้เป็นกำลังใจ
อย่าไปผูกมัดว่าผูกมัดตัวเองว่าจะต้องขอให้ได้ถ้าได้แล้วจะมาแก้บนถ้าเกิดได้แล้วลืมไปมันก็ไม่สบายใจ
อืม อ๋อก็ติดขัดไป
คือขอเป็นกำลังใจ
อ่า ก็เหมือนเราเข้าหาท่านญาติผู้ใหญ่พูดไม่ดีก็คือไม่ดีพูดดีก็เป็นสีแก่ตนใช่ไหมครับ
ครับผมครับ
อ๋อยังไงต้องขอบคุณคุณลุงไทยมากเลยนะครับที่ให้ข้อมูลนะครับ
ครับผม ครับผม
ยังไงก็เดี๋ยวจะให้ความรู้ตรงนี้กับผู้คนในไอพามูในการของผมนะฮะขอบคุณนะครับสวัสดีครับผม
โชคดีครับโชคดีครับ
ทีนี้เราได้ผู้เชี่ยวชาญจากสถานที่นี้นะครับมาบอกเราว่าเอ๊ะท่านเจ้าพ่อฮ้อนหว่องกุงเนี่ยท่านโปรดอะไรไหว้ด้วยอะไรและ ให้ทางคุณทางด้านไหนในการที่เรามาไหว้เช่นโชคลาภการงานเลื่อนตำแหน่งอ่ะทุกคนรู้แล้วใช่ไหมครับว่าถ้าคุณอยากเลื่อนตำแหน่งเนี่ยคุณจะต้องเป็นอาชีพอะไรอ่ะข้าราชการหรือเปล่าเป็นพนักงานบริษัทหรือเปล่าแต่บอกแล้วว่าท่านเมตตาในทางด้านนี้สายมูทุกคนอย่าลืมนะครับที่จะเดินทางมาที่นี่และฝากถึงเยาวชนทุกท่านนะครับที่เข้ามาที่ในการถ่ายทำไม่ว่าจะเป็นทาง street art หรืออะไรต่างๆที่ทุกคนเข้ามามาแล้วต้องมามูอย่าลืมมาที่นี่นะครับเดี๋ยวผมต้องขออนุญาตเข้าไปไหว้สักนิดนะครับ ขอให้พระองค์ทรงมีพระญาณบารมีสูงสูงยิ่งไปและแผ่พระบารมีนั้นมาสู่ข้าพเจ้าให้ประสบความสำเร็จในทุกๆสิ่งที่คาดหวังหมื่นพรอธิษฐานหมื่นพรนั้นจงสำเร็จ
เมื่อเราได้กราบสักการะท่านจักรพรรดิฮ้อนหว่องกุงแล้วนะครับเราก็กลับมาที่ ICONSIAM มาฝากท้องกับ Meridian Cruise นะครับที่นี่นะฮะเป็นเรือนะฮะที่มีอาหารนานาชาติหลากหลายมากมายเลยทีเดียวแล้วบอกเลยนะครับรสชาติอาหารไม่เป็นรองใครเลยอาหารก็หลากหลายเครื่องดื่มก็หลากหลายสามารถสั่งได้ก็มีทั้งการบริการแบบ service นะครับซึ่งน้ำเปล่าอ่ะฟรีอยู่แล้วแน่นอนทุกคนแต่สิ่งต่างๆไม่ว่าจะเป็นเอ่อแอลกอฮอล์เครื่องดื่มค็อกเทลม็อกเทลนะฮะก็มีหลากหลายราคาให้เลือกสรรนะครับแต่ว่าเขามี service ให้เลยนะฮะสำหรับม็อกเทลคล้ายๆน้ำส้มผสมแครอทยังไงอย่างนั้นเลยล่ะครับแต่ถ้าว่าด้วยเรื่องรสชาติของอาหารแล้วผมว่ามันสุดยอดนะอร่อยอย่างที่ทุกคนเห็นเลยว่าผมอะเคี้ยวไปแล้วอร่อยมากทุกคนคือมันเต็มปากเต็มคำเต็มรสชาติมันหยุดไม่ได้จริงๆพร้อมกับขนมหวานนะคะแล้วก็ผลไม้ที่อัดแน่นคุณภาพเต็มๆเลยทุกคนดูผมสิฮะโอ้โหคำใหญ่ๆอ้ำอร่อยจังเลยฉะนั้นแล้วก็ใครที่หิวแล้วอยากไปกินบรรยากาศด้วยชมบรรยากาศได้ เชิญชมที่นี่เลยนะครับ
อ่านี่นะครับก็เป็นท้ายรายการของเราแล้วนะครับใน อี พี ที่สองนะครับผมกับการที่มาตลาดน้อยนะครับเยี่ยมชมชุมชนแล้วก็รวมถึงเกี่ยวกับเรื่องถนน street art นะฮะที่สวยงามมากๆพร้อมกับเราได้นำพาทุกคนเนี่ยไปมูกันนะฮะกับท่านที่เรียกได้ว่าเป็นมหาจักรพรรดิเป็นมหาจักรพรรดิเลยทีเดียวแล้วก็ได้มูเตลูกับ การเงินการงานขอพรแล้วก็มานั่งอิ่มท้องกันที่นี่นะฮะซึ่งบอกเลยว่าอิ่มอร่อยมากๆอิ่มอร่อยมากๆและอาหารรสจัดจ้านมากเลยนะครับกับ Meridian Cruise นะครับผมซึ่งตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นอยู่ใครที่สนใจก็ลองไปติดตามคลิกตามเพจเลยนะฮะแล้วจะได้รู้เลยว่ามีอาหารราคาเท่าไหร่รอบละเท่าไหร่เป็นอย่างไรนะครับมีหลายเกรดมีหลายเรื่องมากเลยมาเลือกได้เลยนะครับที่ ขึ้นที่ท่าเรือ ICONSIAM นะครับอ๋ออย่าลืมอย่าลืมกันอย่าลืมกันอย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็ติดตามผมไอพามู จะไปมูที่ไหน อี พี หน้าติดตามชมกันให้ดีๆทุกวันศุกร์นะครับ
สนับสนุนโดย ประกันชีวิตและสุขภาพ ประกันโรคร้ายแรง ชดเชยรายวันออมเงิน ประกันอุบัติเหตุ ชดเชยรายวัน ประกันกลุ่ม คีแมน ประกันชีวิต ควบการลงทุน วางแผนเกษียณอายุ วางแผนลดหย่อนภาษี รับสมัครตัวแทนประกัน ปรึกษาได้ที่คุณซี คุณมัตสีล่ำสัน ผู้จัดการขายสำนักงานใหญ่ตัวแทนบริษัทเมืองไทยประกันชีวิต